ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ สสจ.อุดรธานีจัดอบรมวิทยากรครูขอเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด นายกอบเกียรติ กาญจนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมวิทยากรครูขอค่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด เก่งและดี To Be Number One จังหวัดอุดรธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง นักพัฒนาชุมชน ตำรวจและครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าอบรม เนื่องจากสถานการณ์ยาเสพติดหวนกลับมาเป็นปัญหาสำคัญ และแนวโน้มที่จะขยายตัวมีความรุนแรงหลายขึ้น ซึ่งผลสำรวจล่าสุดพบว่าทุกภาคส่วนยังบ่เข้มแข็ง ที่จะผนึกกำลังเป็นวาระของชาติร่วมกันแก้ไขปัญหา สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีจึงได้เปิดโครงการอบรมวิทยากรค่ายพลังแผ่นดินครูขอ เพื่อให้มีวิทยากรค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระดับอำเภอทั้ง ยี่สิบ อำเภอ เป็นทีมวิทยากรในค่ายพลังแผ่นดิน โดยจัดให้มีการรณรงค์ทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดเป็นกระแสของสังคม นำผู้เสพติดเปรียบเสมือนผู้ป่วยยินยอมเข้าบำบัดรักษาในระบบสมัครใจให้หลายที่สุด และนำความอบอุ่นสู่ครอบครัวพ่อแม่และชุมชน แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน